สวัสดีครับแม
ส่วัสดีจ้า
ครับมื้อนี้ก็มาพบกับช่องเขยอีสานใต้อีกแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับอ่าฝนก็ตกตลอดเนาะแม่บ้านเฮา
ค่ะเมื่อคืนฝนตกเบิดคืนเนาะทั้งลมทั้งฝน
ครับ ตกแต่มื้อวานบ่ทันหยุดเทื่อนี้ครับ
แม่นนี่บ่ทันได้หยุดอยู่ยังปล่อยๆอยู่นี่เนาะอืม
ครับครับผมก็เอากุ้งมาส่งแม่เนาะ
จ้า
แม่แม่อยากกินกุ้ง
อยากกินกุ้งก็เลยสั่งกุ้งเพิ่น
ครับ
ผู้เพิ่นเฮ็ดช่องนี่ล่ะอืม
ครับก็พอดีแม่ก็ฝันพอดีเนาะ
จ้าก็ฝัน
ฝันฝันได้จักมื้อแล้วก็แม่
ฝันคืนวันที่ยี่สิบสาม
โอ้หลายมื้อแล้วเนาะ
จ้าหลายมื้อแล้วคืนวันที่ยี่สิบสามกลับมาจากไปเที่ยวภูเก็ต
ฝันมาหลายมื้อ
ไปเที่ยวภูเก็ต
อ๋อไปไปเที่ยวภูเก็ต
จ้าไปเล่นน้ำทะเลโอ้ยยังม่วนเลยน้ำทะเลงามงามไปเที่ยว
ครับ
ไปเที่ยวเกาะไปเที่ยวเกาะมะยาแล้วก็ไปไปเกาะพีพี
โอ้เกาะพีพีมีแต่คนอยากไปเด้แม่มันงาม
แม่นเกาะพีพีน้ำโอ้ยน้ำทะเลอย่างงามเลย
ครับไอ้ลูกสาว
ไปช่วง
ลูกสาวพาไป
ไป ค่ะกับพวกญาติพี่น้องอยู่บุรีรัมย์มีแต่พวกสูงวัยไปม่วนคัก้ไปบัดนี้ก็บัดนี้ก็ไปพากันไปเที่ยวก็นั่งสปีดโบ๊ทไป
ครับ โอ โอ้นางสปีดมา
สปีดโบ๊ทใหญ่เป็นร้อยๆคนบัดนี้เขาก็มีเรือหางยาวมารับไปอีกเทื่อนึง
ครับ
ให้เราไปเที่ยวเกาะนั่นเกาะนี่
ครับ
เราก็ไปจอดเล่นน้ำทะเล
อืม
น้ำทะเลบัดนี้แต่ว่าเกาะอีหยังดอกเพิ่นบ่ให้ลงเล่นเพิ่นบ่อยากให้ทำลายธรรมชาติ
ครับครับ
ค่ะเพิ่นให้ไปชมซื่อๆเกาะมะยา
ครับ เกาะมะหยา
จากเกาะมะยาเพิ่นบ่ให้ลงเจ้าหน้าที่เพิ่นบ่ให้ลง
ครับ อืม
นักท่องเที่ยวกำลังเข้ามาหลายเดี๋ยวนี้
แม่นๆเพราะว่าเขา
จ้ะพอดีไปมื้อนั้นเป็นโชคดี <coughs> สองมื้อบ่มีลมบ่มีฝนบ่มีพายุ
อืม
ทะเลนิ่ง
พอกลับมาบ้านเราก็มีมีพายุพอดี
ค่ะ หลังจากแม่กลับมาจากเที่ยวนั้นสิมีมีคลื่นสามเมตรเลยสองเมตรสามเมตร
โอ้
ไป แต่ว่าไปเที่ยวยามใดโชคดีทุกเทื่อตอนนั้นก็ไปกระบี่ก็ก็ก็โชคดี
ครับครับ ครับครับ
บัดนี้ก็เลยมาก็มานอนอยู่กรุงเทพสามคืนหาหมอหมอตา ไป
อ๋อ
โรงพยาบาลรัตนินโรงพยาบาลเฉพาะทาง
อ๋ออ๋อเลย ที่ว่าไปนี่คือลูกสาวที่ว่าเป็นหมอเพิ่นพาไปบ่แม่
เป็นเภสัช
เภสัชที่ว่าเป็นหมอเนาะ
ค่ะพาไปจ้ะแล้วก็พวกญาติพี่น้องอยู่บุรีรัมย์
ครับครับ
ไปทั้งหมดน่ะเก้าคน ตอนแรกว่าสิไปสิบคนแล้วผู้หนึ่งติดโควิดเลยบ่ได้ไป
อืม
มีแต่หกสิบขึ้น
ครับครับ โอ
ม่วนเล่นน้ำแตกตึงๆ
้ <laughs>
เล่นน้ำทะเลม่วนคักกับไปนอน
ครับ ไอ้
นอนอยู่ภูเก็ตสองคืนก็กลับมานอนอยู่กรุงเทพอีกสามคืน
อืมครับครับ
ก็นั่งเครื่องแม่ก็ไปนั่งเครื่องไปจากเอารถไปจอดไว้บ้านอยู่อุบล
ครับ
แล้วก็นั่งเครื่องบินไปลงสุวรรณภูมิบัดนี้ก็นอนอยู่กรุงเทพคืนหนึ่งไปขึ้นวันที่สิบห้า
ครับครับ
นอนอยู่กรุงเทพคืนหนึ่งบัดนี้ก็พอเช้าวันที่สิบหกก็ไปภูเก็ต
โอ
ไป้ภูเก็ตก็เช่ารถตู้พร้อมคนขับ
ครับ
มื้อละสองพันห้า
แม่บ่ย้านบ่นั่งเครื่องบิน
บ่ย้านนั่งเป็นเป็นหลายเทื่อแล้วเป็นห้าสิบเกือบสิบหลายแล้ว
อ๋อนั่งประจำ มันชินแล้วเนาะ
มันชินแล้ว
ครับครับ
แต่
แล้วแล้วนี่แม่แม่ฝันนี่แม่ฝันตอนใดครับนี่
ฝันมานอนกลับมาพอกลับมาจากกรุงเทพกลับมาคือมาคือวันที่กลับมาวันที่ยี่สิบสามมาฮอดบ้านประมาณสี่ทุ่มนั่นแหละฮอดบ้านลูกสาวบ้านพักโรงพยาบาลนั่น
โอ้
มันก็เลยมานอนฝัน
อ๋อก็คือแม่ฝันนี่ฝันอยู่โรงพยาบาลบ่ครับบ้านพักโรงพยาบาล
จ้าฝันอยู่บ้านพักโรงพยาบาล
โอ้ครับครับ
ฝันอยู่บ้านพักโรงพยาบาลมานอนอยู่คืนหนึ่งบัดนี้ก็ฝันฝันว่าถูกรางวัลที่หนึ่งว่าซั่นมันเลขมันเป็นเลขเก้าเจ็ดห้าจำได้แต่เลขท้ายสามตัวนั้น <laughs>
ฝันว่าเจ้าของถูกรางวัลที่หนึ่ง
จ้าฝันได้ซ้ำนี่ละฝันเห็นเลขสามตัวแต่ว่าเจาะท้องเดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่ง
ครับครับแต่จำตัวเลขไอ้เลขท้ายได้
จ้าเลขท้ายได้เก้าเก้าเจ็ดห้า
เก้าเจ็ดห้า
จ้าบางทีเลขเก้ามันเป็นเลขหกก็ได้เด้
อุ้ยแม่ฝันแบบขนลุกเลย
เพราะว่าแม่บ่ซื้อบ่แม่บ่ซื้อเลยในปีนี้แม่บ่ซื้อเลขบ่ซื้อหยังตั้งแต่ปีใหม่มาก็พอกลับมาจากคุณมันก็ก็มาฝันมานอนอยู่บ้านพักโรงพยาบาลก็ฝัน
ครับ ครับ
แต่ปกติไปนอนบ่เคยฝันจักเทื่อเด้
อืมแม่นแม่น
ไปนอนอยู่บ้านพักโรงพยาบาลลูกสาวนะ
ครับ ไอ้ผมน่ะท่านผู้ชมจำได้บ่ครับเอ่อคุณแม่ท่านนี้นะครับผมเคยมาเฮ็ดคลิปของคุณแม่ท่านนี้ครั้งหนึ่งแล้วเด้ครับท่านผู้ชมแล้วเลขกับเข้าตรงๆเลยครับอ่าก็คือหลายเดือนแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้าตั้งแต่งวดมันออกห้าเจ็ดทุน
ครับ แม่น
อืม
ก็คือครั้งนั้นเลขออกที่ว่าแม่ฝันเห็นเลขคือกันเนาะ
จ้า
ก็ออกเลข
จ้า
เลขตรงๆเลยครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านผู้ชมจำได้ครับและกับบ่ฝันอีกจักเที่ยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ จ้ากำลังฝันนี่แหละ
ก็เพิ่งมาฝัน
จ้าจ้า
เมื่อกี้นี่
จ้าฝันฝันคืนวันที่ยี่สิบสาม
งวดนี้ ครับ
ค่ะ
ฝันว่าเจ้าของถูกรางวัลที่หนึ่ง
จ้า
แล้วก็จั่งใดอีกแม่
ก็ฝันตื่นขึ้นมาก็ก็อยู่ซื่อๆอยู่ก็ธรรมดาก็มันจำได้แต่เลขสามตัวข้างหลังเนาะ
ฝันสั้นๆเนาะแม่
จ้าฝันสั้นๆนึงฝันบ่ได้ฝันยาวอีหยังเด้
อืม อ๋อก็คือถูกรางวัลที่หนึ่งนี่คือเป็นลอตเตอรี่มาเลยบ่แม่หรือว่าจั่งใด
เป็น เป็นเลขอะเห็นเลขเก้าเจ็ดห้า
ครับ
นั่นแหละว่าแต่ว่าจะฝันว่าเจ้าของถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นเลขเก้าเจ็ดห้าแค่นั้นเองอ่า
อืม ครับครับ สามตัวท้าย
จ้า
จำได้นี่
สามตัวท้ายเท่านั้นแหละข้างหน้าจำบ่ได้ <laughs> แต่ว่าฝันว่าเจ้าของถูกรางวัลที่หนึ่ง
ฝันดีแท้แม่
<laughs> โอ้ละ
ครับเฮาตื่นไอ้ไอ้ถ้าเฮาฝันลักษณะแบบนี้เฮาก็ดีใจเด้อเนาะแม่เนาะ
ถือว่าถือกับ ค่ะ
ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนี่
ค่ะเพราะว่าตั้งแต่ปีใหม่มาแม่บ่ได้ซื้อเลขบ่ซื้อหยังนะแม่ก็บ่ฝันนำ
ครับครับ อื
อืมแล้วก็บ่ซื้อ
ม แล้วก็ตอนที่ฝันก็คือบ่ได้ฝันอยู่บ้านเจ้าของ
จ้า
ไปฝันอยู่โรงบาลเนาะแม่เนาะ
ฝันอยู่บ้านพักโรงพยาบาลลูกสาวจ้าบ้านพักโรงพยาบาลอืม
บ้านพักโรงบาล อืมของลูกสาว
จ้านั่นแหละ
ครับแล้วปีปีนี้คุณแม่อายุเท่าใดครับ
ฝัน หกหกหกสิบห้า
หกสิบห้า
จ้าหกสิบห้า
หกสิบห้าส่วนเลขความฝันก็
เจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้า
เก้าเจ็ดห้า
จ้าเลขเก้าเลขหกมันก็สิมันก็
กะ กับครับแม่นก็คือให้ให้ระวังเลขหกไว้เนาะแม่เนาะสลับเก้าเจ็ดห้า
ค่ะ จ้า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 
ครับ
แม่น
ว่าเก้ากับหกก็ตัวเดียวกัน
แม่นตัวเดียวกัน
ครับ
เก้ากับหก
เดี๋ยวมันสิตับแตกเนาะแม่เนาะ
แม่นอยู่ <laughs> จำได้แค่นั้นล่ะฝันว่าแต่เจ้าของถูกรางวัลที่หนึ่งว่าซั่น
<laughs> ชื่อ ครับ อืมฝันดีแฮงแม่
จ้า
รอบนี้หรือว่าสิมาอีกบ่เพราะว่า ผมเคยมาเฮ็ดคลิปแม่เลขมันก็มาเด้เนาะ
จ้ะแต่ว่า
ฝันคือคล้ายๆคือคล้ายๆกันเลย
แต่ว่างวด แต่ว่าเลขนี่ต้องเจ็ดต้องมาแหละแม่ว่า
แต่เจ็ดปีนี้มันมามันมาตั้งแต่ปีกายเลยเด้ครับ
มาดูเนาะมามาอีหลีเด้อเลขเจ็ดเนาะ
ครับ
มาตลอด
มาเกือบซุงวด
แม่นอืม
อืม งวดนี้ก็บ่แน่คือกัน ผมว่า
แม่ว่าต้องมีเจ็ดแหละแต่ว่าเจ็ดหยังบ่ฮู้ล่ะ
ครับ
อืม
มันสิอั้นก่อนบ่ล่ะบ่ล่ะแม่
บ่ฮู้เพราะว่าแม่บ่ซื้อ
อืมเก้าเจ็ดห้า
จ้าเก้าเจ็ดห้า
เลขงามเด้ครับแม่นี่
นั่นแหละ
อืม
บ่บ่บ่ซื้อ
แต่แม่บ่บ่เป็นคนบ่เล่นหวย
จ้าบ่บ่ค่อยเล่นนำนะเพราะว่าปีนี้บ่บ่ทันได้ซื้อเลขเพราะอันอันนี้
อ๋อตั้งแต่ปีใหม่มาก็บ่บ่ซื้อ
จ้าตั้งแต่ปีใหม่ตั้งแต่ปีหกห้ามาแม่บ่ซื้อ
ครับ
แม่แม่บ่ซื้อก็ซื้อลอตเตอรี่ให้หลานหลานฝันว่าอัน
ครับครับ
ที่ว่าเว้าให้ฟังที่ว่าอันหลานสาวเลขทะเบียนรถตอนมันออกห้าเจ็ดเลขท้ายห้าเจ็ดน่ะนะเลขล่างห้าเจ็ดเพิ่นบอกก็ซื้อให้หลานใบหนึ่งเพิ่นก็ได้ใบหนึ่ง
ครับครับ อ๋อก็ที่ถูกที่ว่าผมมาเฮ็ดคลิปเนาะ
จ้านั่นแหละ
ก็ถูกตอนนั้น
จ้าบ่บ่อันนึงอีกที่หลังอีก
ครับครับ อ๋อที่หลังอีก
แต่ว่างวดว่างวดใดนะที่เลขท้ายมันออกห้าเจ็ดน่ะนะ
ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
ถ้าเลขล่างออกห้าเจ็ดน่ะนะ
ครับวังบ่โดนนี่ล่ะ
นั่นแหละ จ้าว่าง สองงวดสามงวดผ่านมานี่
สองสองสองสามงวดที่ผ่านมา
จ้านั่นแหละหลานเพิ่นฝัน
ครับ
แม่ก็เลยซื้อให้เพิ่น
สลับ ครับ สลับความฝันของ แม่เนาะก็มีซ้ำนี้เนาะสั้นๆฝันว่าตะของถูกรางวัลที่หนึ่ง
จ้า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  จ้า
ก็คือจำจำเลขได้ก็คือ
แค่สามตัว
แค่สามตัวก็คือเก้าเจ็ดห้า
จ้า
ส่วนอายุของคุณแม่ก็คือหกสิบห้า
จ้า
หกสิบห้าเนาะแม่เนาะ
จ้า
สำหรับตัวเลขผมก็ว่ามีมีมีแค่นี้แหละเนาะแม่เนาะเพราะว่าฝันเห็นเลข
จ้า นั่นแหละฝันเห็นเลข
เลขเลย กับอายุแค่นั้นแหละเนาะขอคนฝัน
แม่น จ้า
ครับ ผมก็ขอบคุณคุณแม่หลาย ๆ เด้อครับ
จ้าจ้า
ครับที่มาแบ่งปันความฝันให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเนาะ
จ้า
ครับ ก็ขอให้ตัวเลขมันมาเนาะแม่
จ้า
เพื่อท่านผู้ชมได้มีโชคมีลาภนำกัน
แม่นถ้าเพิ่นมีโชคมีลาภนำกัน
ครับเอากับ
แต่ว่าแม่บ่ซื้อ
ครับ
<laughs> แม่บ่ซื้อ
ก็เป็นแนวทางให้เขาเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าอืม
ครับ ผมเขยอีสานใต้ครับท่านผู้ชมครับก็ ขอบคุณท่านผู้ชมหลาย ๆ ครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับก็ขอให้ทุก ๆ คนโชคดีสมปรารถนาครับบ่เจ็บบ่จนร่ำรวยเงินทองกันสุผู้สุคนครับ ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้แหละครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ